ตัดบล็อก
เอายัง เอา แก้ว
เอาพัง
พี่มนเข้าลิฟต์แล้วก็เราจะ test UPS กันเดี๋ยวแบงค์มันจะ off breaker
เอา
ไปชั้นหนึ่งเลยก็ได้ พี่มนตั้งกล้องเลยนะถ่ายให้หน่อยนะ
ครับจากชั้นหนึ่ง
โอเค ถ่ายในกล้องนอนเด้อ เอาแบงค์เตรียมแบงค์เตรียม เอา off เลยแบงค์ ปัง off ปุ๊บ เสียง UPS นะฮะ นี่ไฟติดแล้วทำงานแล้วครับ รอ UPS จ่ายมานะครับ ถ้าไฟไม่พอก็คือไม่ติดนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ
Version
มาแล้วนะครับ
1.2.
ตอนนี้คนที่อยู่ในตู้ เป็นไงมั่ง ฮัลโหลพี่มน
ครับผม ขึ้นชั้นบนนะครับ
ไฟหลอดน้อยๆก็ติดอยู่เนาะ ลิฟต์เคลื่อนแล้วได้ยินเสียงแล้วเราก็คุยกันได้นะครับเนี่ยเราคุยตรงนี้ได้นะครับหรือว่าคุยที่หน้าชั้นได้เลยนะครับ ด้านนี้เราก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่ง ช่างมนถ่ายให้นะครับพี่มนแกจะถ่ายให้ ขณะที่ ลิฟต์มันเคลื่อนที่เนี่ยเราไปกดยังไงมันไม่รับคำสั่งเราหรอกครับ คนที่อยู่ในตู้มันก็จะไม่รับคำสั่งนะครับมันจะทำงานของมันเองนะครับ นี่แหละครับ ขึ้นโหมด emer นะครับ emergency นะครับโหมดฉุกเฉินนะครับ evac นะครับถ้าเป็นภาษาของ Schneider ก็จะเป็น ขึ้น evac นะฮะ evacuation นะครับผม ตอนนี้ลิฟต์จอดที่ชั้น5นะครับ แล้วก็เปิดประตูเปิดประตูแล้วนะฮะ เอาไฟมา แบงก์ก็จะ on ไฟ on เลย ปัง ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไม่ต้องไปทำอะไรรออย่างเดียวนะครับ ดู UPS
1.2.
UPS ตัดการทำงานไปแล้วในโหมด standby แล้วนะครับทีนี้ก็ อันนี้เป็นไฟจริงแล้วทีนี้ นะครับ ไฟจริงแล้วนะครับลองกดดูว่ามันจะรับคำสั่งเราไหม รับคำสั่งแล้วนะครับ รับคำสั่งแล้วก็รอประตูมัน reset ตัวเองสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ไฟจริงมาแล้วนะพี่มนก็อยู่เฉยๆไปก็ได้หรืออยากกดอะไรก็กดไป
โอเคครับ
ครับ
ยืน standby รอ
คือไม่มีข้อแม้นะครับไม่มีข้อแม้ว่าเอ้ย ถ้ากรณีฉุกเฉินห้ามไปกดโน่นกดนี่นะหรือว่าไอ้ทำโน่นทำนี่ไม่ต้องฮะอยากทำอะไรก็ทำนะครับหรือจะอยู่เฉยๆก็อยู่ไปนะครับ นี่ รอดตายนะครับ UPS ทำงานผ่าน <laughs> เจ้า